สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึง พร้อมกับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ มาอีกแล้วครับ หมอลำเทิ่งมาแล้ว ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ พร้อมกับกดติดตามด้วยนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามให้กับช่องหมอลำเทิ่ง มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งไร่มะเขือที่เพิ่นกำลังตอน เพิ่นตอนต้นมะเขือ ท่านผู้ชมเข้าใจบ่คำว่าตอนนะครับ คือตัดต้นทิ้งเลยนะครับ ตัดต้นมันถิ่มเบิด แต่ว่าบ่ได้ตัดจำเหง้า ตัดเอาไว้อยู่ประมาณจักศอกหนึ่งนะครับ ตัดเอาไว้สักศอกหนึ่งนี่ ตัดแล้วเฮาก็สิมากวาดเอาเศษที่เฮาตัดแล้วออกไปเผาทิ้งแล้วนะครับ เอาไปจูดถิ่มเนาะ เอาไปจูดถิ่ม แล้วก็เอาฝุ่น เอาปุ๋ยมาใส่โคนมัน เอามาใส่แล้วก็เดิน ถ้าตัวใดสายน้ำมันขาด เฮาก็เดินใหม่ ถ้าสายน้ำมันบ่ได้ขาด เฮาก็บ่ต้องเดินใหม่ เอามาใส่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปนะครับ เอามาใส่ เอาฝุ่นมาใส่ เอาปุ๋ยมาใส่ แล้วก็รดน้ำใหม่ มันก็สิแตกขึ้นไปใหม่นะท่านผู้ชม อยู่นำโคนมัน อยู่นำเหง้ามันนี่ อันนี้เฮากำลังเริ่มตัด ผมมาบ่ทัน พอดีมาถ่ายอันนี้ให้ท่านเบิ่ง แล้วก็มากับแม่บ้านนะครับ มากับแม่บ้าน แม่บ้านกำลังจะดึงผักบุ้งอยู่ แม่บ้านกำลังสิดึงผักบุ้งไปให้กระต่าย ก็เลยถือโอกาสให้ทักทายกับท่านผู้ชมจักหน่อยนะครับ ทักทายกับท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆ แล้วก็จั่งค่อยไปต่อนะครับ เฮาก็ไปนะครับ ไปต่ออีกนะครับ พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง พาท่านผู้ชมมาดูวิธีการตอน วิธีการตัดแต่งกิ่ง ตัดถิ่มให้เบิด ใส่เครื่องตัดหญ้าเด้อท่านผู้ชม ใส่เครื่องตัดหญ้า ใส่เครื่องตัดหญ้านี่ แล่นไปก็ตัด ตัด จัด จัด ออกไป ผู้มีกรรไกร ผู้มีมีดตัดก็เอามีดตัดหนีบเอา ผู้บ่มีมีดตัดก็ใส่เครื่องตัดหญ้านี่ ปั่นแล่นเลยนะครับ วิ่งเลย เฮาเฮ็ดไปนี่บ่แม่นว่าเฮ็ดถิ่มเด้ บ่ได้เอาถิ่มเด้อท่านผู้ชมนี่นะครับ ยังไม่ได้ทิ้ง ถ้าสมมุติว่าเฮาปลูกมาได้เป็นปี ปีกว่าๆ หน่วยมันบ่งาม หน่วยมันเริ่มบิดๆ เบี้ยวๆ หน่วยมันเริ่มบ่ตรงบ่งาม หรือต้นมันแก่เกินไปท่านผู้ชม เฮาก็มาตัดทิ้ง มาตัดออก เมื่อตัดออกแล้ว บัดนี้เฮาก็เอาปุ๋ยมาหยอดใหม่ เอาฝุ่นขี้ไก่ ฝุ่นขี้งัวมาหยอดมาโฮยใหม่ เอามาโฮยแล้วก็รดน้ำใหม่ รดน้ำใหม่ดีๆ รดน้ำใหม่ไปคักๆ แล้วอีกบ่เกินอาทิตย์หน้านะครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะมียอดโผล่ขึ้นมาใหม่นะครับ สิมียอดโผล่ขึ้นมาใหม่ บาดนี้ก็ง่าแตกหลายกว่าเก่า ง่าแตกออกหลายกว่าเก่า ถ้าปุ๋ยพอ ถ้าฝุ่นพอ มันก็ ลางเทื่อมันก็อาจจะได้หน่วยได้หลายกว่าตอแรกนะครับ เพราะว่าง่ามันหลาย แต่ว่าเฮาต้องลงทุนหลายเติบคือเก่าเด้นะครับ เหมือนกับปลูกใหม่นั่นแหละนะครับ คือกันคล้ายๆ กับเฮาปลูกม้วนใหม่มันน่ะนะครับ เฮาใส่ฝุ่นเข้าไป ใส่ปุ๋ยเข้าไป ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็เฮาก็มาหดน้ำ หดน้ำ เมื่อต้นบักเขือนี่มันรากมันได้กินฝุ่นได้กินปุ๋ยแล้ว มันพุ่งขึ้นมารอบนี้ก็งามแบบเก่าเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับที่เราปลูกใหม่นั่นแหละนะครับ จะค่อยเบิ่งตอนต่อไปเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้พาท่านผู้ชมเบิ่งช่วงระยะที่เพิ่นตัดก่อนนะครับ ถ้าจะเอามาออกทีเดียวกันก็มันรอเวลานานนะครับ อีกประมาณเดือน อีกประมาณเดือนหน้า เดี๋ยวผมจะมาเช็คอินแล้วมาเอาภาพสวยๆ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ในขณะที่เพิ่นตัดแล้วมันเป็นลักษณะนี้ ท่านผู้ชมก็จั่งค่อยเอาเปรียบเทียบกันเบิ่งในตอนที่มันขึ้นมาใหม่แล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาก็ยังบ่ทันได้เก็บอันนี้ออกไปจูดอยู่นะครับ ต้องได้เก็บกิ่งที่เฮาตัดออกไปก่อน เอาคาดน้อยมากวาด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  แล้วก็มาแบกแบกออกไปพู้นฝั่งห้วยพู้นนะครับ เอาไปกองไว้พู้นให้มันแห้งซะก่อน บัดทีนี้ก็ม้วนมันเหลืออยู่นี่ เฮาก็มา อาจจะมาฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยเด้ ลางเทื่อก็ได้นะครับ ต้องเอาหญ้าออกนำ เอาหญ้าออกนำให้แปนเติด หลังจากหั้นแล้วก็เอารถไถมา รถไถน้อยมาแล่นนำคลองมันนะ ละสองคลอง แคดไปแคดไปก็ใส่คาดกวาดแคดออกไปให้มันเป็นดินผงขะเยอะไว้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มันก็คล้ายๆ เฮาพรวนดินแล้วก็คล้ายๆ กันกับเป็นสวนที่เฮากำลังปลูกใหม่นั่นนะท่านผู้ชม แต่ว่าตามจริงแล้วมันก็เป็นตอเก่า เป็นตอเก่า ทำเอาใหม่ เอิ้นว่าตอนใหม่ ตัดแต่งกิ่งให้มันเรียบร้อย เวลามันขึ้นมาใหม่เนี่ย มันก็เปรียบเสมือนบักเขือปลูกใหม่นั่นล่ะนะครับ มันก็คล้ายๆ กับบักเขือปลูกใหม่ มันขึ้นมาก็งามคือเก่า ใบเขียวอุ้มทุ่มคือเก่า หน่วยงามคือเก่า แต่ว่าถ้าเป็นต้นแก่ไปเรื่อยๆ หน่วยมันอาจสิบ่คือเก่า รสชาติมันนะครับ อาจสิหยาบเหนียวกว่าเก่า ทำให้ถ้าต้นมันนานๆ ไปนะครับ นานๆ ไปได้ 2 ปี 3 ปีนี่ ลูกมะเขือมันอาจจะเหนียวนะครับ มันสิบ่แตกเปาะเปาะคือตอนนี้เด้นะครับ อันนี้เอิ้นว่าบักเขือลายขาว บักเขือลายขาวนะครับ ถ้าเฮาเอาต้นมาไว้ดน มันก็บ่ดี เฮาก็ต้องมาตอน มาตัดแต่งกิ่งใหม่ เฮ็ดให้มันโผล่ขึ้นมาใหม่ เฮ็ดให้มันเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เขาเจ้าขยันนะครับ บ่แม่นของพ่อใหญ่เสถียร ก้อนคำ หมอลำเทิงเด้ท่านผู้ชม ผมมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ มันเป็นไร่ของหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ อยู่บ้านเดียวกันนะครับ เพิ่นเฮ็ดอีหยัง เพิ่นเฮ็ดอีหยัง เพิ่นสิเอิ้น พ่อใหญ่เอ้ย เฮ็ดอันนั้นอันนี้แหละเด้อ ไปถ่ายลงเฟซให้เขาเจ้าได้เบิ่งแหน่ ไปลงเรีลลงคลิปสั้นคลิปยาวให้บ้านให้เมืองได้เพิ่นได้เบิ่งแหน่ ผมก็เลยเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันหลายๆ แบบหลายๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นฟักแฟงแตงโมที่เพิ่นปลูกจังซี่นะครับ หรือเป็นไร่มะเขือ ไร่ถั่ว ไร่แตง ไร่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดขึ้นมาแบบใดแบบใด พ่อใหญ่เสถียร ก้อนคำ หมอลำเทิงก็พยายามเอาหาศึกษาหาความรู้เอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน ท่านสามารถที่จะเอาไปเลียนแบบปรับแต่งนะครับ ปรับปรุงแก้ไขนะครับ ทำที่บ้านของท่านได้ ปลูกบักเขือนี่ถ้าอยู่ดนไปต้นมันก็สิให้อาหารนี่บ่เต็มที่ เฮาก็มาตัด ตัดกิ่งตัดง่ามันออก ตัด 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 ตัดแต่งใหม่เบิด แล้วก็ใส่ฝุ่นใหม่ ใส่ปุ๋ยใหม่ ขึ้นมาใหม่งามคือเก่านะครับ จั่งว่าท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็สามารถจะเอาไปเฮ็ดได้ เพิ่นบ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ บ่ได้จดลิขสิทธิ์ดอก สามารถจะเอาไปทำได้ เลียนแบบได้นะครับ ทำแบบนี้ได้สบายสบาย ขอให้ฝุ่นมันพอนะครับ เอาฝุ่น หรือเอา บอกยังไง เอาปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกใส่หลายๆ แล้วก็เอาปุ๋ยเคมีใส่เข้าไป เอาสารเร่งฮากเร่งหยังโรยลงไปนะครับ บาดนี้มันก็สิมากินฝุ่นกินปุ๋ยกินอันนี้ บ่พอคาว โอ้ย ขึ้นมางามปานหยังท่านผู้ชม แต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้มาเบิ่งตัวอย่าง เบิ่งตัวอย่างบางตอนนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เอาไปแก้ไขอยู่บ้านของเจ้าของเอง แบบสบายสบายจั่งซั้นนะ คลิปหน้าพ้อกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ